บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องครับขณะนี้นะครับ ผมแล้วก็ทีมงานของบริษัทอัลมาดานีนะครับได้พาพี่น้องนะครับ กรุ๊ปของเดือนกันยายนนะครับของวันที่1ถึงวันที่16กันยานะครับมา เยี่ยมชมนะครับ ที่สมรภูมิบาดัรนะครับแล้วก็มาขอดุอานะครับให้บรรดาชุฮาดะห์นะครับ ที่สมรภูมิบาดัรนะครับ นี่คือเมื่อกี้นะครับอุสตาซยาเซตของเรานะครับก็ได้นำนะครับ อ่านดุอานะครับขออภัยโทษนะครับ แล้วก็ขอความเมตตานะครับให้แก่ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับในสมรภูมิบาดัรนะครับ สำหรับในกูโบนี้นะครับก็นอกจาก เป็นกูโบ ที่ฝังบรรดาชุฮาดะห์นะครับทั้ง14ท่านนะครับ แล้วก็ยังฝังนะครับ ชาวเมืองนะครับผู้คนที่อยู่ที่บาดัรอีกด้วยนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็เราขอดุอานะครับให้อัลเลาะห์ตะอาลาทรงเมตตานะครับ แล้วก็อภัยโทษนะครับให้แก่ ชาวกุโบนะครับอัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมดารากอมิมุมินีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาอิกุนนัสอัลุลลอฮุลานาวะละกุมุลอาฟิยะห์นะครับ ตรงนี้นะครับตรงเป็นที่กุโบนะครับแล้วก็ ตรงโน้นนะครับพี่น้องเห็นไกลๆเนี่ยนะครับเป็นรายชื่อนะครับ ของบรรดาชูฮาดะห์นะครับ ที่ได้เสียสละนะครับ ชีวิตของพวกท่านเนี่ยนะครับในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมี14ท่านนะครับ ชาวมุสลิมเนี่ยนะครับ14ท่านนะครับที่ได้ ชะฮีดนะครับ ในสมรภูมิบาดัรนะครับซึ่งเป็นชาว มุฮาญิรีนเนี่ยหรือว่าชาวมักกะฮ์เนี่ย6ท่านนะครับแล้วก็เป็นชาวอันซอร นะครับ8ท่านนะครับนี่คือรายชื่อ นะครับนี่คือรายชื่อ นี่คือพี่น้อง ที่มา Umroh นะครับของกรุ๊ปเดือนกันยานะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ นี่อุสตาซยาเซตนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยว เราก็จะไปที่ญะบัลมาลาอิกะห์นะครับซึ่ง ตรงนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเป็นที่ที่ มาลาอิกะห์นะครับ ลงมานะครับก็วัลลอฮุอาลัมนะครับวัลลอฮุอาลัมนะครับแต่ในสมรภูมิบาดัรเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้ส่งมาลาอิกะห์ลงมาจริงนะครับ แล้วก็มาช่วยนะครับบรรดา มุสลิมีนนะครับในการสู้รบกับพวกมุชริกีนที่มี จำนวนถึงกว่า 1,000 คนนะครับในขณะที่บรรดามุสลิมเนี่ย นะครับมีแค่ประมาณ300กว่าคนนะครับบางรายก็บอกว่า313นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ มาชาอัลลอฮ์นะครับนี่รายชื่อนะครับ มาชาอัลลอฮ์ โอ้โหเอาไว้ขายหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ ช่วยถือครับอันนี้ถ่ายเสร็จแล้วครับ โอเค นี่นะครับเป็นรายชื่อของบรรดาชุฮาดะห์นะครับทั้งหมด14ท่านนะครับ ข้างบนรายชื่อเนี่ยก็จะเป็นอายะกุรอานนะครับที่อัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้ กล่าวถึงเกี่ยวกับสงครามบาดัรนะครับ วะลกัดนัศรกุมุลลอฮุบิบัดริวะอันตุมอะซิลละฮ์ฟัตตักุลลอฮ์ละอัลละกุมตัชกุรูนนะครับ นะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ อันนี้โทรศัพท์ใครครับ ครับผม อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ ตรงนี้เป็นกุโบนะครับ ชุฮาดะ นะครับ บริเวณนั้นก็จะเป็นสวนอินทผลัมนะครับ สำหรับสงครามเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นใกล้ๆกับ เมื่อกี้เนี่ย ทางคณะเนี่ยเพิ่งไปละหมาดนะครับที่มัสยิดอาริชนะครับ ซึ่ง สมรภูมินะครับที่รบกันเนี่ยก็คือว่าเกิดขึ้นใกล้ๆกับมัสยิดอาริชตรงนั้นนะครับ แล้วก็ที่เรียกมัสยิดอาริชเนี่ยก็คือมันตอนนั้นเนี่ยนะครับบริเวณนั้นเนี่ย ซอฮาบะห์นะครับได้เสนอให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้สร้างป้อมนะครับปราการสำหรับท่านนะครับ เป็นที่แล้วก็ตอนนี้คือเป็นมัสยิดนะครับมัสยิดอาริช ซูกชูฮาดะบัตรนะครับ Market But Matters นะครับ นี่มันเขาจะทำเป็น อาจจะตลาดย่อมๆนะครับตลาดย่อมๆอันนี้เพิ่งมีนะครับเพิ่งมี อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ ขณะนี้เนี่ยเวลา 5:30 นะครับ 5:30 หน้านี้พี่น้องนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ โอเค ได้ครับบิสมิลลาห์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อ่า
โอเค
Mana lagi itu? Kamu? Oh, family.
Family
อันนี้หมอดายอ
<laughs> ใครนะ
นะ
อ๋อเป็นน้า
เป็นน้องสาวของเยอะ
เอาน้องสาวอายะเลย อินชาอัลลอฮ์
หนึ่ง สอง สาม
อัลฮัมดุลิลลาห์
หนึ่ง เดี๋ยวจะช่วยถ่าย
ได้ โอเค บิสมิลลาห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอเค อัลฮัมดุลิลลาห์
จะถ่ายยัง
เอาไม่เป็นไรครับ <laughs> ไปโอเคบัสเรียกละ <laughs> ฮะ ไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปที่ญะบัลมาลาอิกะห์นะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีไลฟ์ที่โน่นนะครับก็ ตรงที่กูโบชูฮาดะตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะ ขอจบไลฟ์แต่เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์